สวัสดีครับ Gamerus TV นะครับวันนี้จะมาเล่น อ่า เกม The Mask Singer EP สี่นะครับ แล้วผมจะใช้เพลง แล้วผมจะใช้เพลง นี่ครับ ไม่รู้จักแท็กไม่รู้จักเพลงครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ
Oh, yeah. นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกินในความฝันเราทุ่มพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกหนจะร่ายมนต์กับสายน้ำจันทร์ เพื่อจะได้หลับตาล งสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน
จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป ไม่ต้องการไม่ต้องการ ไม่มองหน้ากัน จดจำในความสัมพันธ์ โดยไม่รู้จัก เธอ
โอเคครับได้ตังค์เก้าสิบมานะฮะ โอเคครับนั่นก็เป็นมากสำหรับวันนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเคผมบายสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ช่อง Gamerus ที วีนี้นะครับบ๊ายบายครับ